เออกระดูกทับเส้นอะไรน่ะ
เอ่อปวดหลัง
เส้นทับกระดูกเออปวดหลัง
ปวดหลังล้าวลงขา
อืม
โรคยอดฮิต เอ่อคนขับรถหรอก คนที่นั่งยืนเดินเยอะๆก็เป็นได้เหมือนกัน
อืมอืม
เพราะว่ากระดูกพวกนี้
นะฮะ
เวลาเราใช้ขาเยอะๆเนี่ย ช่วงเนี้ยมันก็จะดึงขึ้นนี่ เหมือนที่เฮียเขาเป็นอ่ะ
อืม อ่า
พอมันดึงขึ้นนี่มันก็ดึงนี่ ดึงนี่ก็เริ่มดึงนี่ แล้วก็จะมาดึงตรงนี้
อื
อ่ามันก็เป็นที่มา
ม
พอมันดึงนานๆเข้าบ่อยๆเข้า มันก็จะทำให้มันเคลื่อนหรือยึดเนี่ยพอเนี่ยเดี๋ยวเวลานั่นนะเดี๋ยวซอสจะปวดนี่
อืม
ตื่นมาเนี่ย
เออใช่
ตึง อ่าตึงนี่ฮะ
เออนั่นแหละ อ่า
เดี๋ยวหนูให้ท่าไปแล้วซอสไปทำ
อ่า
มันเนี่ย อันนี้คือทำทำข้างหน้า
อืม
นะ
อืม
เนี่ย
ได้แค่นี้ก็นั่นแหละ
เนี่ย เห็นไหม
อืม
เดี๋ยวมันจะมีท่าที่ดึงข้างหลังอีก เดี๋ยวเราจะไปดึงข้างหลัง พอดึงข้างหลังอ่ะ คือเราพลิกแล้วมันจะบิดเบ้านี้ ดึงเบ้านี้
อืม
เอาจริงๆนะ หนูบอกทุกคนนะ ถ้าทำได้นะไม่ต้องนวดเลย เหมือนไม่ได้อะ
ใช่
ใช้ ยืนเยอะ เดินเยอะ
อืม
เห็นไหมตึงเนี่ยเส้นขาหนีบ
อืม
ปึ๊บ
เริ่มไม่คุยแล้ว
โดน เดิน เดินไม่ได้เลยไหมเลิกไม่คุยด้วยแล้วไง เลิกคุย มันนวดสบายดีจังเลยค่ะแล้ว